สวัสดีครับท่านครับมื้อเช้าวันนี้นะครับก็เป็น เมนู แกงหน่อไม้นะครับแล้วก็ กุนเชียง นะครับ ไข่ดาว นะครับ ร้านนี้ก็อยู่ข้างออฟฟิศที่บางพลีนะครับก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ ไว้ซดโล่งคอนะครับ แล้วก็ เราก็เริ่มเติมพริกน้ำปลาลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตัก แกงหน่อไม้ไก่ทานก่อนนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับเป็นข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็ตักไข่ดาวนะครับ ตักไข่ดาวก็ทานคู่กับแกงหน่อไม้นะครับ แล้วก็ตักน้ำซุปนะครับซดน้ำ แล้วก็ทาน คำต่อไปนะครับ แล้วก็มาหันมาทานกุนเชียงนะครับ กุนเชียงก็อร่อยนะครับ ไม่ฝาดนะครับ แล้วก็ตักกุนเชียงกับไข่ดาวนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับหาทานได้ข้างออฟฟิศนะครับเป็นข้าวแกงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจบนะครับขอบคุณมาก